หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้พี่หลวงจงมาก้อยเปล่าน้ำอ้อมพี่น้องโกเองพี่น้องมาจากในป่าเดี๋ยวจะให้กลับเหลือตึงกะหมาน้ำกินพี่น้องกับพี่หลวงว่าก้อยเปล่าน้ำอ้อมลงอ่า ควันตายเล่พี่น้องตัวเดียวว่ารสชาติมันหวานไหมนะครับตามมาเล่พี่หลวงก่อนนะครับพี่หลวงจงก้อยก่อนครับ อ่าเนี่ยครับควันตายเล่ครับ อืม เล่ตะครับ อืมอืม พี่น้องเอ้ย อืมเล่ตะครับ ได้เรียงอกพี่น้องเอ้ย เปล่าน้ำหอมครับ กูดไก่นี่พี่น้อง เลยตะครับ อืม ได้แรงพี่น้อง อืมครับ อืม เปล่าอ่อนครับพี่น้อง ยวบยวบเลยพี่น้อง